สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะมา ชอบของใหญ่ใจต้องนิ่ง <laughs> อยู่มุมนี้เพื่อนๆเห็นอะไรนะใหญ่ไหมใหญ่ไหมเอาไว้ก่อนนะเพื่อน นั่งตรงนี้นี่เสื้อมันก็กระดุมจะปริจะปรินี่ไม่ใช่ไรนะคะเพื่อนดูเหมือนแบบโหมันจะแตกขนาดนั้นแสดงว่านมใหญ่นมนมไม่ได้ใหญ่นะ <laughs> อ้วนแล้วเสื้อมันแน่นไงเรานั่งมันก็จะแตกนะคะแตกให้พูดไปคุยไปแล้วกระดุมแตกเงี้ยก็จะได้แบบว่า เออเนาะใช่ไหม จะได้สมชื่อกับช่องนั้นไง บี บี Sexy <laughs> พูดไปกระดุมแตก <laughs> นะคะจะได้รู้ว่าข้างในมันใหญ่หรือมันเล็กนะคะ <laughs> มันจะรู้ก็ตอนกระดุมแตกนะทุกคนต้องลุ้นดูสิมันแน่นมาก อ้วนนะคะเพื่อนทำ YouTube นี่อ้วนนะคะ วันนี้ไม่ทำงานนะคะเพื่อนเลิกงานตามอากาศ มันร้อนทำเพื่อนดูแดดข้างนอกสิร้อนมากเลยนะคะ จะมากินของใหญ่นะเพื่อน ไปหาหมอเพิ่งกลับมานะเพื่อนไป ไปไปเอาไฟฟ้าช็อตนะคะเพื่อนเป็นภูมิแพ้ไงเขาก็รักษาแบบ เอาไฟฟ้าช็อตนะเพื่อน ก็เลยเพลียๆนะคะแล้วก็มานั่งกินของใหญ่จะได้มีแรง <laughs> ขี้เกียจอัดคลิปนะคะเพื่อนๆทุกวันนี้นะแล้วก็ ขี้เกียจงานยุ่งด้วยนะคะเพื่อนงานยุ่งจะตื่นแต่เช้าทำงานนะคะทำงาน หลายอย่างก็อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนทุกทุกวันนี้มันร้อนนะร้อนทุกอย่างร้อนเงินนะ <laughs> ต้องหมุนนะคะต้องหมุนก็ขยันทำงานนิดนึง เลิกดึกอะไรเงี้ย วันนี้มานั่งอยู่อย่างนี้ได้เพราะว่ามันเพลียนะคะเพื่อนมันเพลียแบบ บีเปไปเอาไฟฟ้าดูดนะคะมันไปนอนอยู่เนี่ยค่ะทุกครั้งที่บีทำบีก็จะจะไม่มีแรงจะเพลียนะคะ ก็นั่ง หมดแรงนะคะแล้วอากาศร้อนด้วยนะคะเพื่อน กินของใหญ่ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องผ่านะกัดเลยของใหญ่ใจต้องนิ่งชอบของใหญ่ใจต้องนิ่ง <laughs> พูดเรื่องทะลึ่งนี่ ใครมาดูก็ได้แต่อย่าให้ลูกสาวมาดูนะ <laughs> อืม ลูกบุญธรรมนะเพื่อนลูกบุญธรรม <laughs> บอกเขานะบอกไม่ต้องมาดูเธอฟังไม่รู้เรื่องเธอไม่ต้องมาดู อืม อืม ลูกเพ ใหญ่ไหมเพื่อน <laughs> เต็มปาก มาดูช่องบีก็อย่าเอาสาระกับบีนะบีบีเป็นคนไม่มีสาระนะคะเพื่อน ความรู้ความรู้อะไรไม่มีกับเขานะเพื่อน ก็ดูไร้สาระไปนะเพื่อน เป็น comedy เป็น comedy คิดว่ามันเป็นเป็นช่อง comedy นะเพื่อน <laughs> อืม บีเป็นคนไม่มีสาระนะเพื่อน เป็นคนไร้สาระ <laughs> อร่อยจังเลยอ่ะ เวลาบีอยากกินฝรั่งนะคะเพื่อน ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งผมทองนะคะ ฝรั่งบ้านเราอะ <laughs> บีก็จะกินอันนี้นะคะ อันนี้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วแบบ รสชาติมันก็ใกล้เคียงฝรั่งบ้านเรานะเพื่อน แม่ ทำอย่างกับนมใหญ่เนาะกระดุมซะขนาดนี้อ้วน <laughs> ทำไงจะผอมนะเพื่อน ไปนั่งอยู่ห้องออกกำลังกาย นั่งอยู่เป็นชั่วโมงก็ไม่เห็นน้ำหนักลง <laughs> นั่งเฉยๆนะคะเพื่อนเอาขนมไปย่างกินน่ะ มันคงจะผอมเนาะ อืม ดูบีให้จบนะ <laughs> ใครดูไม่จบจะไม่เห็นกระดุมเตะ <laughs> เพราะว่านมใหญ่ <laughs> ไปแล้วนะคะเพื่อน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่เข้าให้กำลังใจนะคะ ไปแล้วจ้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ